โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า อมร สมเป็นนครมหา
นี่เป็นกรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในสมัยนั้นการจราจรไม่คับคั่ง คนกรุงเทพในสมัยนั้นเดินทางโดยการใช้รถรับจ้างสามล้อถีบ หรือรถราง หรือรถเมล์ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรถเมล์ในกรุงเทพ รถเมล์ในกรุงเทพริเริ่มโดยนายเลิศเศรษฐบุตร หรือพญาภักดีนรเศรษฐ์ ซึ่งเริ่มต้นโดยการใช้รถม้าลากเป็นรถรับจ้าง หลังจากนั้นอีกห้าปีเมื่อได้รับความนิยมมากขึ้น นายเลิศจึงได้สั่งรถที่มีเครื่องมาแทนรถม้า ซึ่งรถรุ่นแรกทุกวันนี้ยังเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พาร์คนายเลิศ นี่คือบ้านของนายเลิศในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่ หลังจากนั้นก็ได้มีเอกชนอีกหลายรายได้ซื้อรถเข้ามาวิ่ง โดยการทาสีให้แตกต่างกันไป นี่เป็นภาพมุมสูงของกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่เห็นไกลๆนู้นคือแม่น้ำเจ้าพระยา ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง กรุงเทพเรายังไม่มีตึกสูงๆเลย ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยังไม่มีองค์การขนส่งมวลชน ดังนั้นเอกชนสามารถนำรถเข้ามาวิ่งร่วมได้ รถเมล์แต่ละบริษัทจะทาสีที่แตกต่างกันไป นี่เป็นรถเมล์ของบริษัทนายเลิศ ซึ่งจะทาสีขาว ภาพนี้จะเห็นรถรางและรถเมล์วิ่งผ่านสี่แยก